สี่ เทคนิคที่ควรรู้ทำให้ตัวละครเราเวลไวแล้วก็เติบโตนะครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอเฟกับเกม Ragnarok Back to Glory นะครับที่ที่ผมจะพูดเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อใหญ่ๆ เช่นพวก Off Mail หรือว่า Enhance นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีหัวข้อย่อยๆเพิ่มเข้าไปอีก ยังไงก็รับชมกันให้ครบถ้วนด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เวลามีคลิปเทคนิคพวกนี้ออกมาเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับและขอฝากร้าน YADA Game Center ไว้ด้วยนะครับร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยเพราะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สามารถเติมผ่าน Line แอดหรือแฟนเพจ Facebook ก็ได้ บริการดีมากๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย เอาเรื่องแรกก่อนเลยละกันนะครับในเรื่องของการทำให้เราเลเวลไวนะครับการเก็บเลเวลในเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นการฟาร์มแบบ idle นะครับก็ให้เราเข้ามาตรง polling เนาะ polling หีบสมบัติทางด้านขวามือนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกตัวได้นะครับเลือก map ฟาร์มว่าเราจะฟาร์ม map ไหน แล้วก็เลือก monster ได้นะครับว่าเราอยากจะฟาร์ม monster อะไร อาจจะดูที่การ์ดหรือว่าดูที่ EXP เป็นหลักก็ได้ ซึ่งเวลาที่เราเลือกไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้ base ได้ job เป็นต่อนาทีตลอดเวลานะครับเราไม่ต้องไปตีมอนเองเนาะทีนี้เวลาที่เราอยากจะได้ EXP ตรงนี้ให้มันบวกแบบเยอะๆต่อนาทีนะครับวิธีแรกก็คือเราจะต้องไปหาปาร์ตี้มาก่อน เราไปจับตี้มานะครับทางขวาบนเนี่ยมันจะโชว์ว่าเรามีจำนวนคนอยู่ในปาร์ตี้กี่คน แล้วก็แต่ละอาชีพซ้ำกันหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเรามีอาชีพที่ไม่ซ้ำกันเลยอย่างเช่นตอนนี้ผมจะมีปาร์ตี้ที่แบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับอาชีพหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้น สองจุดห้า แล้วก็สูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆมาเลย อย่างที่สองนะครับก็คือเราต้องไปท้าทายในตัว map ตรงนั้นก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราท้าทายได้รวดเร็ว เราก็จะได้พวก EXP ที่เพิ่มขึ้นจากเกรด เอส เอส ตรงนี้นะครับแล้วก็ไอตัวระยะเวลาในการท้าทายเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับแต่ละอาชีพด้วยนะครับอย่างเช่นพ่อค้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ วินาทีนะผมทำได้ สามสิบแปด ก็อยู่ในระดับที่ เอส เอส นะครับก็จะได้ EXP จากตรงนี้เพิ่มขึ้น เอส เอส เนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า เอส เอส อย่างเดียวมันจะไม่พอนะครับถ้าเกิดอยากจะได้ให้มันแบบมากกว่านี้อีกนะครับเราจะต้องเป็น เอส เอส ที่คาดแดงทางขวามือด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าคะแนนจะอยู่ใน top สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอส Server อีกนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรายิ่งทำเวลาได้เร็วขึ้น มันก็จะมีตัวคาดแดงตรงนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยผมได้ สามสิบแปด วินาทีนะถ้าเกิดว่าผม สามสิบเก้าปุ๊บตรงนี้อาจจะหายไป แล้วก็ผมจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เฉยๆนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมจะได้ EXP เพิ่มเติมมาทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปาร์ตี้ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอส เอส สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากคาดแดงตรงนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ผมก็เลยได้แบบ แปดพัน กว่าเลยจากที่ปกติจะเป็นประมาณ หกพัน กว่าๆนะครับสำหรับเทคนิคในการทำให้ได้ เอส เอส หรือว่าเคลียร์มอนให้เร็วที่สุดนะครับอย่างแรกเลยให้เราดูใน map นั้นๆของเราก่อนนะครับอย่างเช่นเอาเป็นโยเนียไมก็ได้ในนี้มอนเยอะดีนะครับก็จะมีไกเอิร์ธมีคนเหมืองแล้วก็มีตัวมิสนะครับแล้วก็จะมีตัวมาตินด้วยนะครับในนี้เนี่ยเราต้องดูอาชีพเราก่อนนะครับว่าเราเล่นอาชีพอะไร ถ้าเกิดว่าเราเล่นสายกายภาพ เราต้องดูด้วยว่าอาวุธของเราเนี่ยมันไปตีตัวอะไรแล้วเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับอย่างเช่นผมเล่นพ่อค้าเนี่ยผมใช้ขวานสองมือ ขนาดที่ผมจะตีเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นขนาดใหญ่นะครับซึ่งใน map นี้เนี่ยมันจะมีตัวมิสอันนี้นะครับที่จะเป็นขนาดใหญ่ คนเหมืองไกเอิร์ธมาตินเนี่ยจะเป็นขนาดกลางขนาดเล็ก damage ผมจะโดนลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นพวกสายเวทก็ชิลเลยนะครับตัวไหนก็ได้ สามารถมาดูได้ว่าอาวุธเราตีเข้ากี่เปอร์เซ็นต์ได้จากตรงหน้าตัวละครแล้วก็ขวาบนตรงนี้นะครับมันก็จะบอกเลยว่าอาวุธไหน ตีขนาดไหนเข้ากี่เปอร์เซ็นต์บ้างอย่างขวานเนี่ยก็จะเป็นขนาดใหญ่หนึ่งร้อยแล้วก็ขนาดเล็กขนาดกลาง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่บอกไปนะครับธาตุก็สามารถดูตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับทีนี้พอเราเข้าไปใน map นะครับอย่างเช่นอันนี้ก่อนละกันนะอ่ะเราเข้าไปท้าทายนะครับ wave แรกเนี่ยจะเป็นมอนธรรมดาก่อนนะครับให้เราใช้ตัว skill หมู่ถ้าเกิดว่ามีนะครับก็จะใช้ skill หมู่ไปก่อนตูม แล้วก็พอถึงบอสปุ๊บตรงนี้เนี่ยมอนมันจะสุ่มนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรอย่างรอบนี้เนี่ยมันได้เป็นตัวมิสก็คือตัวที่ผมตีขนาดใหญ่ได้เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะทำเวลากับตัวนี้ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมเข้ามาปุ๊บเคลียร์มอนข้างนอกเสร็จปุ๊บรอบบอสเนี่ยมันกลายเป็นพวกคนเหมืองหรือว่ามาตินผมก็จะรีออกเลยนะครับเพราะว่าทำ damage ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเบาลงแล้วมันก็จะจบช้านะครับโอกาสที่จะได้ เอส เอส ก็จะน้อยลงไปอีกแต่ถ้าเกิดอย่างเช่นตัว Sunken Ship หนึ่ง เอฟ เนี่ยอันนี้จะเป็นคูเก้กับไฮด้านะครับสองตัวนี้จะเป็นขนาดกลางขนาดเล็กอันนี้ผมก็เลือกไม่ได้แล้วว่าจะต้องเป็นมอนขนาดใหญ่นะครับก็ทำใจไปตอนนี้ผมก็เลยยังฟาร์มตัว map ก่อนหน้าอยู่เพราะว่า map นี้เนี่ยมันได้ เอส เอส แล้วก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติม อี เอ็กซ์ พี ต่อหน่วยเนี่ยมันก็ได้ แปดพัน ต่อนาทีนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับตัว Sunken Ship เนี่ยมันแค่ หกพันเก้าร้อย ต่อให้ผมทำ เอส เอส ได้นะครับมันก็จะเป็น เจ็ดพัน กว่าๆถ้าไม่คาดแดงก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยกว่านะครับผมก็เลยยังคงต้องฟาร์มตัว map ก่อนหน้าอยู่ดีนะครับยังไงก็ลองไปเทียบสุดท้ายด้วยละกันอีกอย่างนึงก็คือตัวสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงจะสามารถเปิดปิด skill auto ตรงนี้ได้นะครับตัวทานุกิเนี่ยมันน่าจะสุ่ม skill นะครับผมมีเคลือบแสงอยู่อันนึงแล้วก็เป็น skill ของมันนะครับผมก็จะใช้แค่ skill หนึ่งเพราะว่า skill นี้มันแบบทำให้มอนกระเด็นแล้วมันตีลำบากแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเคลือบแสงเนาะถ้าเกิดว่า monster เป็นพวกธาตุ undead หรือว่ามีธาตุ shadow อยู่ใน map นั้นด้วยเนี่ยผมก็จะพยายามรีให้มันได้มอนตัวนั้นๆนะครับเพราะว่าเวลามันเคลือบแสงปุ๊บสัตว์เลี้ยงตีแรงตัวเราก็ตีแรงด้วยมันก็จะจบได้เร็วขึ้นประมาณนั้นนะครับมันจะประกอบด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างเลยนะครับทั้งการใช้สัตว์เลี้ยงการเรียง skill นะครับแล้วก็การดู monster ใน map นั้นๆที่เราไปท้าทายด้วยนะครับอ่ะอย่างสุดท้ายนะครับก็ให้มาดูที่ซ้ายบนตรงนี้นะครับมันจะมีอาหารอยู่นะครับสายเวทก็กินอีกอันนึงสายกายภาพก็กินอีกอันนึงนะครับก็สามารถไปกดแล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่ม damage นะครับกินแล้วก็ค่อยไปท้าทายก็ได้เนาะองค์ประกอบมันก็จะมีเยอะประมาณนี้นะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มดีเราอาจจะต้องมานั่งท้าทายอยู่ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้เลยนะแต่ถ้าเกิดสมมติเราสามารถทำ เอส เอส คาดแดงได้อย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งตีสี่คน เอ เอฟ เค ยาวๆ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้มามันจะห่างจากคนที่ได้ เอส เอส ธรรมดาหรือว่าได้ S เนี่ยค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าเราปล่อยไว้ทั้งวันยังไงก็ควรมานั่งทำด้วยนะครับเรื่องสำคัญอย่างที่สองก็คือในเรื่องของการส่งสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมาหาวัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครนะครับด้วยการส่งสัตว์เลี้ยงไปผจญภัยต่างๆนะครับแล้วก็จะได้พวกหินอัปเกรดหรือว่าออฟแมวตีบวกต่างๆนั่นเองทุกๆครั้งที่เราส่งนะครับมันจะเสีย stamina สีฟ้าๆทางด้านขวาบนอันนี้นะครับแล้วก็ส่งได้สองครั้งถ้าเกิดว่าเติม วี ไอ พี เพิ่มก็ได้เพิ่มอีกประมาณนั้นนะครับในแต่ละ map เนี่ยเราจะต้องท้าทาย map ก่อนหน้าที่เก็บเวลเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนนะครับมันถึงจะปลดล็อกให้เราเอาสัตว์เลี้ยงไปผจญภัยได้ ซึ่งเวลาที่เราปลดล็อก map เพิ่มขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลกับพวกวัตถุดิบด้วยนะครับอย่างเช่นหินอัปเกรดเนี่ยตอนแรกผมส่งแต่เมืองพอนเทล่าเนาะแล้วก็ส่งอันนี้นะครับหินอัปเกรดที่ได้เนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยถ้าเกิดเทียบกับตัว map ที่เป็น Mountain Yonia อันนี้นะครับก็จะได้หินอัปเกรดที่มากกว่ายังไงก็ลองอัปเดต map แล้วก็ลองส่งดูสักสิบห้านาทีก่อนก็ได้แล้วก็เทียบเทียบกันนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เราจะเอามาส่งนะครับก็สัตว์เลี้ยงจะมี skill ด้วยนะครับ skill ของสัตว์เลี้ยงอันแรกเนี่ยมันจะบอกว่าสัตว์เลี้ยงตัวนั้นๆจะให้ผลผลิตกับอะไรเยอะขึ้นนะครับอย่างเช่นโปลิงเนี่ยจะให้หินอัปเกรดมากขึ้นเนาะเวลาที่ผมส่งอันนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นโบนัส skill เพิ่มเติมข้างล่างนะครับหินอัปเกรดที่ได้ก็จะได้มากขึ้นแต่ก่อนที่เราจะไปรี skill สัตว์เลี้ยงนะครับแนะนำว่าให้เรามากดที่อัลบั้มแล้วก็เช็คสัตว์เลี้ยงตรงนี้ก่อนนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงระดับธรรมดาก่อนก็ได้นะครับแล้วเราก็มานั่งเช็คทีละตัวเลยว่าตัวไหนมี skill ขุดแร่อะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอ่ะโปลิงให้หินอัปเกรดลูนาติกให้หินอัพสัตว์เลี้ยงเฟบี้ให้ตัวปลาที่ออฟแมวนะครับเราก็มานั่งไล่จิ้มทีละตัวว่าตัวไหนมีของที่เราต้องการบ้างอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดอยากได้ฉลามเนี่ยไปจับแพลงก์ตอนก็ได้ไม่ต้องมานั่งรี skill แบบผมก็ได้นะครับมันเสียเวลาเสียเพชรด้วยวิธีจับสัตว์เลี้ยงก็บางคนอาจจะไม่รู้นะครับก็กดตัวบวกตรงเนี้ยแล้วก็เอาตัวลูกบอลสัตว์เลี้ยงนะครับมาใส่เอาไว้ก่อนเนาะทีนี้พอเราจะจับปุ๊บเนี่ยเราก็กดที่ลูกบอลเลยนะครับแล้วมันก็จะมี target ให้เราเลือกอย่างนี้ แล้วก็กดปาไปนะครับมันก็จะจับให้เลยแบบนี้นะครับถ้าจับไม่ติดก็จับใหม่ถ้าเกิดจับติดก็ลองดูนะครับแล้วก็กดใช้งานมันก็จะเป็นของเราเรียบร้อยนะครับทีนี้สิ่งที่อยากจะนำเสนอเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการส่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการส่งในแต่ละครั้งด้วยนะครับว่าจะส่ง สิบห้า นาที สามสิบ สี่สิบห้า หรือ หกสิบ นะครับซึ่งผมแนะนำว่าเราส่งแค่ สิบห้า นาทีก่อนก็พอนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ช่องเนาะก็คือในเรื่องของการส่งสัตว์เลี้ยงธรรมดาแล้วก็เป็นโบนัส skill นะครับแต่ละครั้งที่ส่งออกไปเนี่ยมันก็จะมีได้มากบ้างได้น้อยบ้างเป็นปกตินะครับมันจะไม่ได้เท่ากันทุกรอบผมก็เลยเทียบกันดูนะครับว่าระหว่างส่ง สิบห้า กับ สามสิบ นาทีเนี่ยมันจะมีจำนวนต่างกันบ้างไหมซึ่งส่ง สามสิบ นาทีเนี่ยมันก็จะมีบางครั้งที่ได้น้อยกว่าการส่ง สิบห้า นาที สอง ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นการส่ง สิบห้า นาทีมันก็จะเหมือนการลุ้นให้บางทีเนี่ยได้น้อยก็ไม่เป็นไรเพราะเราเสียแค่ สิบห้า นาทีนะครับส่งอีกรอบนึงอาจจะได้เยอะขึ้นหรือว่าแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ยเฉลี่ยเฉลี่ยกันมันก็จะได้มากกว่าการที่เราไปส่งแบบหลายๆนาที หกสิบ นาที แล้วมันดันออกมาเป็นแบบได้น้อยๆนะครับแต่จริงๆแล้วภาคนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีพวกตัว talent ที่แบบโอเคอัพปุ๊บมันจะมีโอกาสได้ของชิ้นนั้นชิ้นนี้มากขึ้นเหมือนตอนก่อนๆนะครับทำให้การส่ง สิบห้า นาที สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาทีอะไรพวกนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเจนเท่ากับภาคก่อนๆเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ซีเรียสมากหรือว่าไม่ได้มีเวลาเยอะเนี่ยก็สามารถส่งแบบ หกสิบ นาทีไปเลยก็ได้แล้วก็ปิดเกมปล่อยยาวๆได้เหมือนกันนะครับแต่คนที่มีเวลาเนี่ยผมก็แนะนำว่าส่ง สิบห้า นาทีไปละกันอย่างน้อยมันก็ลุ้นว่าโอเคครั้งหนึ่งน้อยปุ๊บอีกครั้งหนึ่งอาจจะเยอะก็ได้ถ้าเกิดว่าเราทุ่มไปทั้งหมดเลย หกสิบ stamina หกสิบ นาทีปุ๊บเนี่ยแล้วมันออกมาเป็นแบบได้น้อยปุ๊บมันจะไม่ค่อยคุ้มกับ stamina ที่เสียไปนะครับต่อมาก็เกี่ยวข้องกับการส่งสัตว์เลี้ยงทางอ้อมๆเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์จันโลหิตครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงมั้งมันก็จะมีตัวเหตุการณ์จันโลหิตขึ้นนะครับเราก็สามารถไปตีแล้วก็ ได้ พี ได้ของทุกๆครั้งนะครับสูงสุดได้ก็คือ สาม ครั้งต่อวัน แต่ว่าจะต้องเป็นในแต่ละช่วงเวลานะครับถ้าเกิดว่าแบบสี่โมงเราไปตีปุ๊บครั้งหนึ่งได้ของรางวัลเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปรอตีอีกทีหนึ่งตอนห้าโมงนะครับแต่ในระหว่างทางที่แบบสี่โมงเนี่ยเราตีได้กล่องไปแล้วใช่ไหมเราก็ยังสามารถตีบอสตัวเดิมๆซ้ำๆได้อยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นความแตกต่างของคนที่ทำแล้วก็ไม่ทำนะครับบางคนอาจจะไปตีแล้วก็รู้สึกว่าโอเคได้เงินแค่ ห้าพัน เซนีเฉยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะได้ของเพิ่มเติมด้วยนั่นก็คือตัวขวด stamina นั่นเองนะครับคำแนะนำก็คือให้เราไปตีอย่างนี้นั่นแหละตีไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้ของรางวัลในรอบนั้นๆแล้วเราก็สามารถไปตีได้ต่อนะครับแล้วก็ลุ้นเอาว่าโอเครอบนี้เปิดกล่องมาจะได้เงินเซนีอย่างเดียวหรือว่าจะได้ทั้งเซนีด้วยได้ทั้งตัวขวด stamina ด้วยนะครับซึ่งผมไปตีมาเนี่ยมันก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะขวด stamina เนี่ยจะเป็นของค่อนข้าง rare นะครับเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยมันอาจจะดูเยอะนะมีแจกนู่นแจกนี่เยอะแยะไปหมดเลย stamina ก็ล้นนะครับแต่ว่าการอัปเกรดตัวละครของเราเนี่ยกดแต่ละครั้งหลังๆเนี่ยมันจะไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้มันจะเปลืองทรัพยากรในการอัพตัวละครมากๆส่วนสัตว์เลี้ยงก็เลยเป็นของที่จำเป็นนะครับถ้าเราสามารถเก็บตัวขวด stamina ไว้เยอะๆตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเราก็จะได้เปรียบเรื่องทรัพยากรมากกว่าคนอื่นนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการอัปเกรดตัวละครนะครับระบบเติบโตเกมนี้ก็จะมีทั้งการ enhance นะครับแล้วก็การตีบวกแล้วก็การออฟแมวต่างๆนะครับออฟแมวก็คือ enchant นะมันก็จะเป็นศัพท์เรียกติดปากของคนที่เล่น Ragnarok อยู่แล้วนะครับแต่นี้อธิบายเพิ่มไว้เฉยเผื่อคนที่แบบยังไม่รู้เนาะอย่างแรกเลยก็คือการ enhance นะครับ enhance กับ enchant มันคนละอันกันนะครับ enhance ผมขอเรียกว่าอัปเกรดละกันนะอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบบวก สี่สิบ ข้างล่างเห็นไหมประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะบวกเป็นค่า เอ ที เค ค่า fast ค่าอะไรพวกนี้ตามอาวุธตามของสวมใส่ที่เราใส่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างแรกเลยนะครับของตัวละครถ้าเกิดว่าเราจะเก่งนะครับโดยในการทำเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าโอเคเราอัปเกรดยัดไปเลยอยากจะแรงปุ๊บอาวุธเพิ่ม เอ ที เค ซัดไปเลเวลร้อยอันอื่นศูนย์อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันเปลืองสองก็คือ stat มันจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับระบบอัปเกรดเนี่ยมันจะมีการปลุกพลังด้านล่างด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการช่วยเพิ่ม stat ให้กับเราอีกนะครับเพียงแค่เราทำตามจำนวนที่มันกำหนดไว้นะครับตอนนี้เนี่ยผมปลุกพลังเลเวลสี่นะครับถ้าเกิดผมอยากจะทำเป็นเลเวลห้าเนี่ยผมจะต้องให้ตัวอัปเกรดรวมอยู่ที่สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยเนี่ยก็คือเรามีแปดชิ้นเนาะก็คือชิ้นละห้าสิบประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดเราทำเฉลี่ยเฉลี่ยกันเนี่ยมันก็จะประหยัดในเรื่องของทรัพยากรมากกว่านะครับเพราะว่ายิ่งเลเวลสูงของก็จะเปลี่ยนไปใช้เยอะขึ้นโอกาสติดก็จะน้อยลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทำเฉลี่ยเฉลี่ยทีละสิบเวลสิบเวลสิบเวลทุกชิ้นไปเนี่ยมันจะดีกับตัวเรามากกว่านะครับเพราะว่าเวลาปลุกพลังปุ๊บได้เลือดได้ เอ ที เค ได้ Defense ได้ M Defense นะครับค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันดีกว่าอัดทีละชิ้นทีละชิ้นไปนะครับอ่ะเมื่อกี้อัปเกรดคือ Enhance นะครับอันนี้จะเป็น Op Mail หรือว่า Enchant นะครับมันก็จะต่างกันเนาะ Op Mail เนี่ยมันจะนับเป็นเมืองนะครับตอนแรกจะเป็นเมือง Prontera แล้วก็ Morlock จะเปิดตอนเลเวลสี่สิบ Alberta ก็จะเปิดตอนเลเวลห้าสิบนะครับในช่วงแรกผมแนะนำว่าเราทำแค่ Prontera แบบนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับผมก็ทำมาแค่เลเวลสองอ่ะไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่า เดี๋ยวพอเราเลเวลสี่สิบหรือเลเวลห้าสิบเนี่ยพอเปลี่ยนเมืองปุ๊บมาออฟแมวใหม่อ่ะมันจะหายหมดเลยนะครับมันจะเริ่มหนึ่งใหม่นะมันจะไม่ได้ต่อจากอันเดิมนะครับทีนี้ stat ที่ผมแนะนำเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าโอเคเราข้ามไปทำเมืองอัลเบอร์ตาไปเลยก็ได้นะครับยอมแบบอดเปรี้ยวไว้กินหวานประมาณนั้นช่วงแรกเราอาจจะตัวละครค่อนข้างอ่อนหน่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรากดอัลเบอร์ตาสักเลเวลหนึ่งเนี่ยมันก็จะมากกว่าพวกพอนเทล่าประมาณเลเวลแปดได้เลยมั้งนะครับมันจะค่อนข้างห่างเลยส่วนทรัพยากรในการออฟแมวเนี่ยเราก็จะส่งสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะทำตัวหินออฟแมวของเมืองหลังๆนะครับมันก็จำเป็นที่จะต้องทำเลเวลการผลิตให้มันเยอะขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นไอตัวหินสีเขียวที่เอาไว้ออฟแมวเมืองมอลล็อกกับอัลเบอร์ตามันจะปลดล็อกตอนเป็นผลิตเลเวลสามเลยนะครับในระหว่างนี้เนี่ยเราอาจจะค้าขายไปก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นแบบโอเคเรารู้ว่านักเวทเดี๋ยวคนเล่นเยอะหรือว่าแบบ snipe นะครับ archer คนเล่นเยอะเราอาจจะไปส่งสัตว์เลี้ยงเอาปลากัดเอาไอ้พวกนี้มาแล้วก็เสีย stamina หน่อยนะครับค้าค้าไปเพื่อที่จะเก็บเลเวลเอา อี พี เนี่ยมาเก็บเลเวลตัวเลเวลการผลิตนะครับให้มันเป็นเลเวลสามส่วนไอ้ตัวที่เราทำผลิตมาแล้วเนี่ยเราก็เอาไปขายในตลาดนะครับเพราะว่ามันก็จะมีคนที่ทำสุดในช่วงนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ใครจะไม่ทำแบบผมก็ได้นะจะทำแบบพอนเทล่าไปก่อนเลยก็ได้เพราะว่าเก่งตอนนี้ก็สามารถแบบเติบโตเอาทรัพยากรอื่นๆเพิ่มเติมได้ทำ เอส เอส ได้ง่ายตีบอสได้อันดับดีอะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมก็จะข้ามไปทำอัลเบอร์ต้าเลยทีเดียวนะครับอีกเรื่องนึงก็คือสำหรับคนที่มีเซนีเยอะๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าหินออฟแมวเนี่ยมันแบบมีไม่พอที่จะมาออฟแมวชิ้นเดิมซ้ำๆนะครับอย่างเช่นแบบตัวประดับเนี่ยจะเป็นปัญหาเลยเพราะว่าแต่ละชิ้นมันก็จะใช้หินที่มันแตกต่างออกไปนะครับอย่างเช่นอันนี้จะใช้ตัวหินของนักดาบกับพ่อค้านะครับแต่พอมาเป็นสร้อยอันนี้เนี่ยจะต้องใช้ตัวของโจรกับนักธนูอะไรประมาณนี้เนี่ยเราสามารถย้ายออฟแมวก่อนได้นะครับอย่างเช่นตัวไส้กรอกนะครับที่เพิ่มคีย์เนี่ยมันจะใช้ตัวหินของโจรกับนักธนูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวหลอดไฟ Ignore Defense เนี่ยมันก็จะใช้ตัวของนักดาบนะครับทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีนักดาบเนี่ยแบบออฟไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่หินของไอ้ตัวนี้เราก็ย้ายเอาแมวเลยกดแค่สืบทอดนะครับแล้วก็เลือกไอ้ตัวหลอดไฟมานะครับแล้วก็ติ๊กแค่ตัวของออฟแมวอย่างเดียวนะครับมันก็จะประหยัดลงไปอีกนิดนึงนะครับก็จะย้ายออฟแมวมาที่ตัวไส้กรอกแล้วเราก็ใช้ไอ้ตัวหินอีกอันนึงออฟแมวไปก่อนปึ๊บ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 แล้วก็ค่อยย้ายกลับมาใส่ไอเทมที่เราใช้งานก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับโยกหินนั่นแหละประมาณนั้นแต่ว่ามันจะใช้เซนีทุกครั้งในการโยกเลยนะครับก็ใครที่เซนีไม่ค่อยเหลือมากก็ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ สี่ เทคนิคในการเวลไวแล้วก็ทำให้ตัวละครเราเติบโตนะครับยังไงถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ตามปกติเลยผมรับฟังอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่างงสงสัยตรงไหนก็สามารถถามได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกว่ารอบนี้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนตลอดกาลนะครับคุณแบ็กช็อปและคุณธนพัฒน์นะครับที่สมัครเข้ามานะครับโอเคคุณสำหรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนบ๊ายบาย